ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง ToToZa Channel ครับ ครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ให้ทุกคนครับดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็ออกไปไหนก็พยายามใส่แมสตลอดเวลานะครับ ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบ ครับ ก็พอดีได้สินค้ามาใหม่นะครับ ก็ซื้อเองนะครับ ซื้อเองแล้วก็มาติดกับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ย้อนกลับไปดู อี พี แรกๆนะครับ ของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง <coughs> ครับ ก็ครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อ่า สินค้าตัวนี้ก็จะเป็นครับ เอ เอฟ อาร์ meter นะครับ ก็คือ อ่า เป็นสินค้าของทาง เอ็น เค นะครับ ก็ผมได้ทำการศึกษาในการดูและในคลิปของเขา แล้วก็ได้ดูอะไรหลายๆอย่างครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็คนที่ดูก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอแค่กดติดตามนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครับสินค้าของทาง เอ็น เค Racing นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอ เอฟ อาร์ meter นะครับ ก็คืออ่าการวัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ที่มันจะวัดค่าเนี่ยผ่านทางไอเสียออกมานะครับ ว่ามีน้ำมันเท่าไหร่ มีอ่ามีค่าน้ำมันเท่าไหร่ มีค่าอากาศเท่าไหร่ที่ออกมาจากท่อไอเสียนะครับ กล่องก็จะทำการชดเชยนะครับ ซึ่งอ่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ที่ต่อเข้าไปกับ โอ ทู นะครับ ต่อเข้ากับเซ็นเซอร์ที่อยู่ระหว่างท่อนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าอ่าค่าไอเสียที่ออกมาจากท่อเนี่ยได้ค่าอ่าที่ที่ที่มาตรฐานไหม หรือว่าค่าสำหรับอ่าการ modify เนี่ยอ่ามันเหมาะกับค่าที่กับ modify ไหมนะครับ หรือว่าค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ คือซึ่งตัวนี้ก็คือในราคาครับ ผมอ่าซื้อมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็รวมส่งครับ ผมสั่งผ่านแอปนะครับ ก็รวมส่งประมาณ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ โดยประมาณครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีครับตัวมิเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเหน็บนะครับ ตัวเหน็บสายไฟนะครับ สามชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวสายไฟของกล่องตัวเนี้ยกล่อง เอ เอฟ มิเตอร์นะครับ จะมีทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ก็จะมีสีแดงครับ สีดำ สีขาวนะครับ สีแดงครับ ก็แน่นอนครับ ก็ต่อไฟบวกของรถนะครับ หรือจะไปต่ออ่าต่อไฟบวกของรถเนี่ยก็คืออ่าให้ผ่านทางอ่าสายไฟให้ผ่านทางสวิตช์กุญแจจะดีกว่า ก็คือหาสายไฟที่บิดสวิตช์ on ปุ๊บ แล้วไฟมาสายไฟนั้นให้เราเหน็บ เอาตัวสีฟ้าเนี่ยครับ ตัวเหน็บเข้าไปเหน็บกับสายไฟของรถได้เลยนะครับ แล้วก็สีแดงของกล่องเนี่ยไปเหน็บกับสายไฟของรถได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวเหน็บเนี่ยก็คือง่ายครับใช้งานง่ายครับก็คือเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปสองสายแล้วก็บีบครับคีมล็อกล็อกจบครับแล้วก็ ตัวสีดำนะครับสายสีดำ ก็จะเป็นสายกาวนะครับก็เป็นสายลบนะครับเข้ากับโครงรถ นะครับก็พยายามหาโครงรถที่ ที่เราไม่ค่อยได้รื้อไม่ค่อยได้ถอดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ หาเป็นจุดที่คิดว่าไฟกาวเนี่ยมันเลี้ยง ได้ดีนะครับบางทีอาจจะติดสีติดอะไรเงี้ยเราก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือติดสีหน่อยก็อาจจะขูดสีออกหน่อยๆนะครับหรือว่าหาจุดกาวร่วมของสายกาวรถก็ได้นะครับก็เราอาจจะเอาไปเป็นกาวร่วมกับตัวอื่นก็ได้หรือเอาตัวเหน็บเนี่ยไปเหน็บกับสายกาวก็ได้แต่ให้เราต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นสายกาวจริงๆนะครับแล้วเราเข้าไปเหน็บ นะครับ ต่อไปก็เป็นสายสีขาวนะครับสายสีขาวเนี่ย สายสีขาวเนี่ย อ่า เป็นสายสัญญาณนะครับที่มันจะมีเส้นเดียวแล้วออกจาก โอ ทู นะครับ ก็เราก็ทำการเหน็บเลยครับเอาสายสีขาวของเราเข้าไปเหน็บกับสายเซ็นเซอร์ โอ ทู นะครับของรถ นะครับก็เข้าไปเหน็บได้เลยนะครับ จบครับแล้วก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟก็จะติดนะครับ ก็ให้บิดสวิตช์กุญแจปุ๊บเนี่ยมันจะติดแค่ตุ่มแรกนะครับแล้วก็ให้เราทำการสตาร์ทเครื่อง นะครับ ก็สตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยก็คือ อ่าตุ่มมันก็จะติดนะครับตุ่มไฟก็จะติดเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับตุ่มไฟเนี่ยมันมีทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สีนะครับว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็ ถ้าเรายังไม่สตาร์ทรถเนี่ย นะครับตุ่มไฟมันก็จะติดตุ่มหนึ่งนะครับให้จำไว้ว่าตุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งนะครับมาอยู่ตุ่มแดงที่หนึ่งที่สองที่สามอันนั้นแล้วแต่นะครับว่ารถแต่ละคันเนี่ย มันมีการจูนบางคัน remap เปลี่ยนกล่อง มาหรือว่ามีการปรับแต่งค่าน้ำมันมาแต่ไม่ต้องจูนกล่องเปลี่ยนหัวฉีดมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มานะครับมันก็จะขึ้น ตามตุ่ม ตามสี ที่มันจับค่าได้นะครับตุ่มสีแดงคืออะไรตุ่มสีแดงคือค่า A F นะครับต้องบอกก่อนค่า A F อ่าโดยทฤษฎีเนี่ยค่า A F เนี่ย มันจะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยจะอยู่แถวอ่าสีเหลืองนะครับตุ่มที่สองหรือตุ่มที่สามนะครับประมาณตุ่มที่สองอะครับ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับตุ่มหนึ่งตุ่มสองเนี่ยละแวกเนี้ย นะครับถ้าตุ่มตุ่มเหลืองที่สามเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเป็นสิบสามแล้ว สิบสามนะครับจะไปสิบสี่เอ้ยสิบสามจะไปสิบจะไปสิบสองนะครับ แล้ว สีแดงเนี่ยมันจะต่ำกว่า สิบสี่จุดเจ็ด ก็อาจจะเป็นสิบห้านะครับสิบห้ากลางๆนะครับ คือค่าที่มากเนี่ยคือน้ำมันบางจำไว้นะฮะค่าที่น้อยลงลงไปเนี่ยเลขน้อยลงไปเนี่ยจะเป็นน้ำมันหนานะครับ แล้วแดงสิบประมาณสิบห้าอ่ะสิบห้าก่อนจะได้ไม่งงเหลืองประมาณสิบสี่นะครับจุดเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็สีเขียวนะครับก็ตุ่มแรกเนี่ยมันจะเริ่มที่ประมาณสิบสองนะครับสิบสองจุดสิบสอง สิบสอง ห้า สิบสองจุดห้านะครับ แล้วก็เขียว ตุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นสิบสองถ้วนหรืออาจจะเข้าสิบเอ็ดปลายแล้วนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็จะต่ำมากเลยก็อาจจะเป็น ตุ่มแรกนะครับน้ำเงินก็จะเป็นอาจจะเหลือสักสิบ สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดังนั้นก็คือ ถ้าเราเอาตัวเนี้ยในราคาแค่แบบแค่เนี้ยเอาไปใส่กับรถเรานะครับเราจะรู้ว่ารถเราอ่ะ จะต้องเปลี่ยนหัวฉีดยังไงจะต้องไล่น้ำมันยังไงใส่ปั๊มคือจะไล่รถง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันมีข้อดีมากๆเลยตัวเนี้ย มันจะไม่ทำให้เรารถพังแล้วเราไล่รถโดยไม่หลงทางนะครับไม่หลงทางยังไงบางทีนะครับเอ้ยบางคนขับไปเนี่ยคือเกียร์สี่ทำไมรู้สึกแบบ เหมือนรถไม่มีแรงนะครับ สี่ไม่เดินนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าเรามีตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเอ้ยน้ำมันแม่งบางเฮ้ยน้ำมันแม่งหนาเฮ้ยน้ำมันบางเราเพิ่มน้ำมันนะครับน้ำมัน น้ำมันหนาเฮ้ยเราลดน้ำมันเราตัดปัญหาเรื่องระบบน้ำมันทิ้งเลยถูกไหม อ่าแล้วเราก็ไปแก้อย่างอื่นได้ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกี่ยวกับน้ำมันถ้าทุกอย่างน้ำมันปกตินะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ย กูต้องไปไล่จุดอื่นเออแคมไม่แมททำเครื่องไม่แมทกำลังอัดเยอะกำลังอัดน้อยคืออันนั้นเราก็จะไล่รถง่ายขึ้นนะครับเราก็จะตัดปัญหาเรื่องการไล่น้ำมันได้เลยนะครับ ดังนั้น คือ ผมก็ เสียเงินซื้อเองนะครับผมมองว่ามันก็คุ้มค่านะครับ อ่าแล้วทีนี้ผมจะพูดต่อนะรถผมเนี่ยพอดีเอาไปใส่นะครับ แล้วทีเนี้ย พอสตาร์ท พอสตาร์ทเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเฮ้ยตุ่มเนี่ยบางทีของผมเนี่ยมันจะขึ้นสองตุ่ม เดินรอบเดินเบานะครับสองตุ่มบ้างหนึ่งตุ่มบ้างนะครับในเวฟหนึ่งร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อันเนี้ยมันรถผมเนี่ยคือได้มีการปรับจูนมีการ remap แล้วนะครับจูนน้ำมันใหม่นะครับจูนน้ำมันจูนสายไฟอะไรเงี้ยเปิดรอบเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยในรอบเดินเบาเนี่ย การจูนเนี่ยอยู่ที่ tuner แล้วว่าเขาจูนให้เราอะรอบเดินเบาอะ ทำไมเขาต้องจูน ให้มันกินน้ำมันน้อยเพราะว่าเขาต้องการให้หนึ่งคือรอบเดินเบาเนี่ยให้มันประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณตุ่มที่สองก็อยู่ประมาณสิบห้านะครับซึ่งไม่ต้องกลัวรถพังนะครับเพราะว่ามันไม่พังนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบเดินเบามันเดินช้าครับแค่พันรอบพันกว่ารอบนะฮะไม่ต้องกลัวรถพังนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ แล้ว แล้วทำไมถึงก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจจะรอบเดินเบาก็อาจจะจูนให้มันหนาเลย ขึ้นมาอยู่ตรงแถวเหลืองเป็น สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ หรืออาจจะขึ้นมาเป็น สิบสามจุดห้า อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นรถที่ไม่ได้มีการ ลูกสูบไม่ได้ใหญ่มาก ลูกสูบไม่ได้โตนะครับ ในรถเดิมๆ ลูกเดิมๆเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ย คือมันไม่ได้เกิดความร้อนขนาดนั้นที่จะต้องจูนให้น้ำมันมัน จะต้องเยอะเกินไปนะครับ ในรอบเดินเบา เอาไว้ไปจูนรอบท้ายดีกว่านะครับ ช่วงกลางช่วงท้ายเนี่ย หรือช่วงเปิดคันเร่งหักคอเนี่ย ค่ามันต้องได้มาตรฐาน เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดู อย่าดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็เนี่ยอย่างตัววิดีโอนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ย เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ย ความรู้สึกผมนะ มันอยู่ที่เออเนี้ยรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะ นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้คือรถผมจูนมาแล้ว แล้วทีเนี้ยช่างเขาจูนมาให้ ในกรณีที่ผมบิดคันเร่งปุ๊บเนี่ย เห็นไหมสังเกตไหมไอตัวไฟเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่แถวสีเหลือง ไอแถวสีส้มนะครับ อยู่ตุ่มที่สาม ตุ่มที่สามเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด หรือ สิบสาม ไปปลายๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบ สิบสาม แล้วกันตีไปสิบสาม ไปปลายสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าขึ้น ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย ก็ถือว่าปกตินะครับ ค่า A/F เนี่ย น้ำมันก็ไม่ได้น้อยเกินไป ไม่ได้บางเกินไปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนรถบางคันต้องการน้ำมันบาง วิ่งดี น้ำมันหนาวิ่งดี เพราะอะไร เพราะว่าการแต่งภายในเครื่องอ่ะ มันไม่เหมือนกัน เช่นแคม อง องศาแคมนะครับ วาล์ว ลูกขนาดลูกสูบ การเปิด port หรือแม้กระทั่งเรือนลิ้น ทุกอย่างองค์ประกอบคือ คือมันมีหลายอย่างนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ มีหลาย หลายตัวแปรนะครับ ดังนั้น ผมจะพูดเป็นกลางๆแล้วกันนะครับ ก็ให้มันอยู่เนี่ย ผมว่าให้มันไม่ต่ำกว่า ไอตัวส้มเนี่ย สักตุ่มที่สองเนี่ย ไม่ต่ำพอ นะครับ ในรถที่แบบ แต่งนะครับ ก็เราก็จะสังเกตว่าเนี่ย ถ้ามันอยู่ขึ้นอย่างเงี้ย มันปกติ ผมจะทวนอีกทีนึงนะครับ แถวแดงนะครับ แถวแดงเนี่ยประมาณสิบห้านะครับ นะครับ แล้วก็ แถวส้มเนี่ย แถวส้มเนี่ยมันจะ สิบสี่จุดเจ็ด อยู่ที่ประมาณตุ่มที่สอง ตุ่มที่สามเนี่ยจะเริ่มเข้า สิบสาม แล้ว สิบสาม ปลายนะครับ พอสีเขียวเนี่ยก็อาจจะเป็น สิบสาม ต้น หรือว่าจะเข้า สิบสอง นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินเนี่ยก็จะต่ำมากๆเลยก็จะเป็น สิบ สิบ ไปปลาย สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็คือซึ่งคือรถมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามัน มัน มัน มันสูงขนาดนั้นค่าน้ำมัน น้ำมันมันหนาขนาดนั้นมันวิ่งไม่ได้นะครับ น้ำมันบางวิ่งได้แต่ว่าพัง แต่น้ำมันหนาวิ่งไม่ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้พัง แต่มันสะดุด ความหมายรถก็จะสะดุดนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้กับ รถทุกรถเลย นะครับ ที่ ที่อะไรที่มี โอ ทู sensor นะครับ ที่มีตัววัด ตัววัดอยู่ที่ท่อครับนะครับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ในรถคาบูจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีด ก็จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ทุกรถเลยนะครับ เวลาพอเวลาผมเนี่ยเวลาขี่แบบ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นไม่เยอะนะครับ แต่พอเวลาเราเปิดคันเร่งเยอะๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับให้ทุกคนเวลาเวลาทดลองนะว่าน้ำมันบางไม่บางอ่ะ ให้บิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือให้บิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ซัดรถนะครับบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ดูว่าตำแหน่งไฟอ่ะมันไปนิ่งอยู่ตรงไหนนะครับไม่ใช่สตาร์ทรถแล้วบอกว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางอันนั้นอาจจะเป็นที่ tuner เขาตั้งใจให้เราประหยัดน้ำมันก็ได้แต่ให้ชัวร์นะครับพังไม่พังมันอยู่ที่เราเปิดคันเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะบอกเลยเปิดคันเร่งให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับถ้าหนาก็ลดบางก็เพิ่ม สมมติว่าในรอบเดินเบาอ่ะมันขึ้นตุ่มเดียวหรือสองตุ่ม อย่าเพิ่งไปตกใจ เอารถออกไปลองก่อนนะครับพอใส่เสร็จเอารถออกไปวิ่งดูบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นมาตุ่มไหนถ้าสมมุติว่าบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองพอนะครับลองเกียร์หนึ่งแค่เกียร์สองพอเกียร์สามก็ได้แล้วทีเนี้ยไฟมันยังอยู่ตุ่มหนึ่งสลับตุ่มสอง ดังนั้นน้ำมันบาง ไม่ต้องงงเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องซัดต่อแล้วนะครับน้ำมันบางเดี๋ยวทำให้เครื่องร้อนนะครับ พอเครื่องร้อนปุ๊บแหวนเหวินไปในเครื่องนะครับก็จะทำให้เกิดความร้อนมีการสึกหรอนะครับ ให้เรากลับมาเพิ่มน้ำมันใหม่นะครับค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดนะครับ อาจจะเพิ่มเพิ่ม อ่าอาจจะเพิ่มปั๊มติ๊กอาจจะเพิ่มหัวฉีดหรืออาจจะไปจูนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะไปจูนเพิ่มน้ำมันนะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราออกไปซัดคันเร่งร้อย เหมือนกัน ถ้ามันไปอยู่เขียว เขียวตุ่มสองเนี่ยผมว่ามันจะหนาไปถ้าเขียวตุ่มหนึ่งเนี่ยยังยังโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเปลี่ยนลูกรถทำอะไรเขียวตุ่มหนึ่ง แล้วก็เหลืองส้มตุ่มที่สามกับเขียว ระหว่างไอ้ส้มกับไอ้เหลืองไอ้เหลืองกับเขียวเนี่ยที่มันอยู่ติดกันเนี่ยรถโมเนี่ยรถที่ทำลูกผมว่ากำลังดีนะครับ ถ้าหนาหนาไปก็กลับมาลด นะครับลดหัวฉีดนะครับหรือ อ่าจูนนะครับให้ tuner เขาอ่าคนที่ remap ให้เขาลดน้ำมันให้นะครับพันเดียวนะครับ ตัวนี้จบแล้วเวลาข้อดีอย่างเวลาเราไปออกทริป รถเรามีปัญหารถเราเป็นอะไรเฮ้ยทำไมมัน เอ้ยท้ายมันไม่เดินเอ้ยทำไมขี่ไปมันสะดุดสะดุดอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยคือเราจะได้รู้ก่อนว่า เนี่ย น้ำมันมาปกติไหม ใช่ไหมครับ ไอตัวเนี้ยมันก็คอยตัดปัญหาออกจากปัญหามันกว้างๆที่เรามองไม่เห็นเลยอะ พอมีตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บเราก็จะรู้แล้ว เออ น้ำมันแม่งบางนี่หว่า เออ น้ำมันแม่งหนานี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้ว เราก็จะแก้ปัญหาได้ กระชับลงนะครับ ก็ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ก็คือมันก็ใช้ได้จริงนะครับ ก็ดีครับ ก็ happy happy นะครับ แล้วไงก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามี ใครสงสัยอะไรสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์สอบถามนะครับ ในคอมเมนต์ใต้ YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็ผมก็ จะได้มีกำลัง ใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นโควิด สิบเก้า ด้วยก็รักษาสุขภาพนะครับ ก็ดูแลครอบครัวกันดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป ด้านอ่า มีคลิปให้ดูต่อ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไม่บรรยายละ ผมก็จะเปิดให้ฟังเสียงแล้วกันครับ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ